นี่ดูซ้ายมือครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับพบกับ Sevenone Online กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan นะครับวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาชมรถหายากครับรุ่นนี้มีเพียงคันเดียวในประเทศไทยเท่านั้นผมมั่นใจได้เลยนะครับนั่นคือ Kawasaki KX 450F ครับ 450F 4 จังหวะนะครับเป็นรุ่นเดียวกับที่ Eli Tomac แชมป์ AMA Supercross ปี 2020 ได้ใช้ขับขี่เลยรุ่นเดียวกันเป๊ะๆนะครับวันนี้ผมมาเจอที่สนามครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามมาบไผ่ไซเคิลคอร์สนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี มาตามหารถหายากคันนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่ามีรูปร่างหน้าตารูปโฉมสวยขนาดไหนมีข้อมูลเบื้องต้นอย่างไรบ้างนะครับต้องคอยติดตามชมคลิปนี้ครับวันนี้ตามไปชมกันกับ Sevenone Online ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถ Kawasaki นะครับ คันนี้เป็นเพียงคันเดียวในประเทศไทยครับนั่นคือ KX 450F ปี 2020 นะครับ เป็น 450 จะหายากมากๆสำหรับใครที่จะนำเข้ามาที่ประเทศไทย เพราะว่าไม่มีรุ่นที่จะใช้ทำการแข่งขันนะครับ แต่คันนี้เอาเข้ามา เพื่อ ความชอบส่วนตัวครับ รุ่นนี้ KX 450F นะครับ เป็นรุ่นเดียวกับแชมป์ AMA Supercross ปี 2020 ใช้นั่นคือ Eli Tomac แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ คันนี้เป็นมือสองนำเข้ามาจากญี่ปุ่น เป็นรถของนักแข่ง All Japan นะครับ รุ่น IA1 เบอร์ 331 ชื่อว่าอาราอินะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้เลิกแข่งไปแล้วตอนปี 2020 พอดี คันนี้น่าจะเป็นรถที่ใช้ทดสอบแล้วก็ใช้ฝึกซ้อม เพราะว่าญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะเปลี่ยนรถบ่อยครับ บ้านเขาเป็นผู้ผลิตนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันว่ารายละเอียดเบื้องต้นมีอะไรบ้างสำหรับคันนี้ คันนี้ KX F นะครับ 450F 4 จังหวะ 450 cc ซูมเข้าไปให้ดูนี่คือหัวฉีดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์จะใหญ่กว่า 250 อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ฝาสูบนะครับ เกียร์ตัวนี้มีทั้งหมด 5 เกียร์นะครับ นี่คือขาเกียร์ฝั่งนี้ สตาร์ทมือแล้ว เพราะว่าเป็นปีใหม่ 2020 แล้วนะครับ นี่คือปุ่มสตาร์ทมือ เราจะไม่ค่อยเห็น Kawasaki สตาร์ทมือนะครับ จะเห็นเพียง 450 เท่านั้นที่มีสตาร์ทมือเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้ามาก่อน 210 เพิ่งจะมีสตาร์ทมือในปี 2021 นะครับ 2021 ของ 250 จะเป็นโฉมแบบนี้เลยนะครับ ทาง Kawasaki หรือว่าค่ายอื่นๆของญี่ปุ่น ส่วนมากแล้วจะพัฒนารถ 450 ออกมาก่อนในรูปโฉมที่เป็นโฉมใหม่ พอหลังจากนั้นประมาณ 1-2 ปี ก็จะพัฒนาในรถ 250 นะครับ มาเป็นโฉมเดียวกับ 450 ซึ่งตัวนี้เป็นโฉม 2020 ของ 450 โอเค เดี๋ยวไปดูตัวรถกันต่อครับ เครื่องเดิมนะครับ แล้วก็ท่อเดิมด้วย ท่ออาจจะมีรอยการใช้งาน รอยการล้มมาบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นรถฝึกซ้อมก็มีเป็นเรื่องธรรมดาครับ ฝั่งนี้มาดูตัวเครื่องครับ standard นะครับ ท่อก็เป็นคอท่อเป็นบอมมาแล้วนี่ เป็นบอมเพื่อเก็บรอบเครื่อง เวลายกหมดแล้วก็เปิดคันเร่งใหม่ก็จะมีรอบเครื่องคาอยู่ทำให้รอบมาต่อเนื่องนะครับ ติดมือกว่าเดิม ล้อหน้านะครับ ติดรถมาเลย ขนาด 21 นิ้ว แล้วก็ล้อหลังขนาด 19 นิ้วนะครับ ล้อหลังยางจะขนาดใหญ่กว่า 210 ยางจะใช้เบอร์เป็น 120/90 ขอบ 19 นะครับ ถ้าเป็น 250 ก็จะใช้แค่เบอร์ 100/90 กับ 110/90 ส่วนดอกยางหน้าก็ใช้เบอร์เดียวกันครับ คือขอบ 21 ขนาด 80/100 นะครับ โช้คหน้าหลังเดิมนะครับ แต่ว่าได้มีการ set up มาแล้วจากญี่ปุ่น ที่สติกเกอร์เราจะเห็นนะครับ เขียนว่าบาบาน่า ช็อคนะครับ ก็เป็นสำนักของญี่ปุ่นที่ set up โช้คนะครับ เจ้าของแบรนด์นี้ก็เป็นเพื่อนกับผมรู้จักกันนะครับ ชื่อว่าไดกิบาบา เป็นนักแข่งญี่ปุ่นที่เคยไปแข่งเจอกัน ก็จะเห็นสติกเกอร์ตามด้านหน้านะครับ เป็น มีชื่อนักแข่งญี่ปุ่นอยู่นะครับ นอกจากนั้นครับ ตัวเครื่องผ่านไปแล้วนะครับ เราขยับขึ้นมาดูที่ แฮนด์ ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มสตาร์ทมือ แล้วก็ ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ดับ คลัตช์เป็นคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับ หรือว่าคลัตช์น้ำมันเองทำให้นิ่ม จะเหมือนกับรถยุโรปแล้ว มือเบรกมือคลัตช์ก็เป็นของเซต้านะครับ เป็นเซต้าแบบพับได้เซต้าจากญี่ปุ่นนะครับ สังเกตเหลี่ยมมุมตรงนี้มันจะค่อนข้าง มนนะครับ แล้วก็ ขี่แล้วจะไม่เป็นเหลี่ยม ทำให้ไม่เมื่อยนิ้วเวลาเบรกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มือคลัตช์งอได้ แฮนด์เป็นแฮนด์เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นแฮนด์ Fat Bar แล้วก็ นวมแฮนด์เป็นของโปรเตเปอร์ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถหาได้ใน Google เลยนะครับ พิมพ์ว่า Kawasaki KX 450F แล้วก็ พิมพ์ว่าสเปคตามหลังไปก็จะมี ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ราคาก็มีบอก เดี๋ยวฟังเสียงกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับ 450F นี่ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ มีเสียงเครื่องนะครับ ก็ค่อนข้างจะทุ้มนะครับ เสียงเครื่องเรา สัมผัสได้เลยว่าเสียงทุ้ม เพราะว่าเป็น 450 cc เดี๋ยววอร์มเครื่องสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ จะเร่งให้ดูครับ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม เร่งทีดูนกบินแตกรังเลยครับ เสียงดังมาก เครื่องนี้คือถึงใจสุดๆ เมื่อกี้นี้เร่งไปรู้สึกได้เลยว่ายังเร่งไม่สุดเลยนะครับ ยังไม่หมดปอกเลย แรงมากๆ คันนี้นะครับ ราคาซื้อมามือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ประมาณเกือบ 400,000 ครับ ทางเจ้าของบอกมา Kawasaki KX 450F ครับ คันเดียวในประเทศไทยแน่นอน ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ แรงถึงใจแน่นอน หลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ ก็เป็นประจำครับ รถสวยขนาดนี้มีเพียงคันเดียวในประเทศไทยขนาดนี้นะครับ เราจะไม่ทดสอบได้อย่างไร เดี๋ยวพาไปชมครับว่า สมรรถนะของรถจะเป็นอย่างไรนะครับ จะแรงขนาดไหนแล้วก็ Sevenone Online จะเป็นคนทดสอบ วันนี้เราอยู่กันที่สนามมาบไผ่นะครับ มาบไผ่ไซเคิลคอร์สอยู่ที่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสภาพสนามที่ ดินปนทรายแล้วก็ มีความยาวของสนามสามารถใช้คันเร่งได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวติดตามการทดสอบสำหรับ Kawasaki KX 450F กันครับ ตอนนี้นะครับหลังจากรีวิวเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลงไปทำการทดสอบครับ ได้ลองขี่ไปแล้วเพื่อปรับความคุ้นเคยไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้จะติด GoPro แล้วก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า พอเวลาลงสนามแล้วจะเป็นอย่างไรสำหรับ KX 450 F ปี 2020 ครับ หลังจากที่ได้ทดสอบไปแล้วนะครับ Kawasaki KX 450F ครับปี 2020 จากตอนแรกที่มองดูภายนอกนะครับ ก่อนที่จะทดสอบ ดูว่าคันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง ผมคิดว่ามันจะต้องหนักแน่เลย เพราะว่าผมเคยขี่ 450 ตั้งแต่ตอนปีประมาณ 2011 นะครับ เมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้ว ผมจำความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะขี่ยาก เพราะว่ามันคุมรถยากนะครับ แต่พอมาขี่ปี 2020 มันใกล้เคียงกับรถ 210 มาก ๆ เลยนะครับ เครื่องยนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แรงมาก ๆ ผมขี่เวลาเข้าโค้งนะครับ ปกติแล้ว เวลาจะให้รถมันพุ่งออกไป เราจะต้องดึงคลัตช์ถ้าเป็น 210 แต่ว่า 450 คือไม่ต้องดึงคลัตช์เลยแค่คุมล้อหน้าให้ตรงครับ เปิดคันเร่งออกไปเต็มคันเร่งมันก็เหมือนเราดีดคลัตช์ออกจากโค้งแล้ว สนุกมากครับ เหมาะสำหรับ ใครที่จะซื้อมาขี่ไว้ซ้อมนะครับ แล้วก็ขี่ supermoto เปลี่ยนล้อแล้วก็ขี่ในสนามทางเรียบเหมาะมาก ๆ เลย คันนี้ปี 2020 เลยนะครับทำให้แฟนคลับ FC ได้ชมรถหายากอีกหนึ่งคัน ที่มีเพียงคันเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เอาไว้คลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าผมเจอรถสวยๆที่หายากหรือว่าเจ้าของท่านไหนครับ อยากจะให้รีวิวรถก็ลองติดต่อมาได้ครับ ผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ได้ทราบว่าประเทศไทยก็มีรถสวยๆแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ